สวัสดีค่ะผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนนะคะ ในเทอมที่สองวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครูผู้สอนครู wanlapa saengrawee นะคะ เราจะเรียนกันในรูปแบบของออนไลน์เหมือนเดิมนะคะเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดของจังหวัดสงขลายังไม่ดีขึ้นเลยไม่สามารถที่จะเปิดโรงเรียนได้แล้วก็นักเรียนยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะ การเรียนที่ดีที่ที่ดีที่สุดตอนนี้นะคะก็คือการเรียนออนไลน์นะคะคราวนี้ในวิชาวิทยาการคำนวณป .ห้า นะคะเราจะใช้หนังสือเล่มนี้นะคะลูกอ่าเล่มสีม่วงเหมือนเดิม คราวนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดพร้อมทั้งปฏิบัตินะคะแล้วก็การปฏิบัติงานในครั้งนี้ในบางครั้งเราอาจจะใช้คอมพิวเตอร์ซึ่ง คุณครูขออนุญาตนะคะโดยการที่ ให้นักเรียนเขียนเนื้อหาตอบคำถามแล้วก็เป็นชิ้นงานนะคะเพื่อที่จะเอื้อให้กับนักเรียนบางคนที่ยังไม่พร้อม ในการเรียนเนื่องจากว่าไม่มีคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ที่จะเหมาะสมในการใช้งานนะคะคราวนี้ นักเรียนก็ ทำแบบฝึกหัดลงไปใน หนังสือได้เลยนะคะส่วนคะแนน นะคะคุณครูจะเก็บคะแนนเจ็ดสิบคะแนนแล้วคุณครูจะ ลด การทำงานให้น้อยลงนะคะแล้วทีนี้นักเรียนในการทำชิ้นงานนะคะเป็นคะแนนเก็บ ซึ่งนักเรียนจะต้องมีสมุดปกอ่อนหนึ่งเล่มนะคะทำงานลงไปในสมุดปกอ่อนได้เลย แล้วก็คราวนี้ ทำไปแล้วก็นักเรียนก็ส่งงานในลักษณะของอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะสร้างอัลบั้มเข้าไปในไลน์กลุ่มวิชาในสามขีดมุมด้านขวาให้นักเรียนคลิกเลือกอัลบั้มตั้งชื่อเป็นชื่อของนักเรียนตามด้วยห้องแล้วก็เลขที่นะคะเพื่อความสะดวกในการตรวจแล้วก็ทีนี้นักเรียน ต้องส่งงานให้ครบส่งงานช้าคุณครูไม่ว่านะคะถือว่าเป็นการส่งแล้วก็ครูขอความร่วมมือในเรื่องของการทำงานขอให้นักเรียนทำงานแล้วก็ตั้งใจมากกว่าปกติในเทอมที่หนึ่งเพราะว่าคะแนน วิทยาการคำนวณของเทอมที่หนึ่งบวกกับเทอมที่สองแล้วจะมีผลในการเลื่อนชั้นของนักเรียนด้วยนะคะคราวนี้คุณครูจะชี้แนะในเรื่องของวิชาวิทยาการคำนวณเราจะเรียนในเดือนพฤศจิกทั้งเดือนก็คือหน่วยที่ส ม เดือนธันวานักเรียนจะเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ เดือนมกรานักเรียนจะเรียนวิชาวิทยาการคำนวณในหน่วยที่สี่ และเดือนกุมภานักเรียนจะเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ในหน่วย ในหน่วยสุดท้ายนะคะคราวนี้ทั้งสองวิชาจะเน้นการปฏิบัติแต่คุณครูก็จะเอื้อให้กับนักเรียนบางบางส่วนนะคะคุณครูก็เลยแก้ปัญหาโดยการทำงานชิ้นงานนะคะมีทั้งสมุดปกอ่อนแล้วก็หนังสือนะคะ ส่วนการส่งงานนะคะคุณครูก็จะแจ้งรายละเอียดให้ทราบแล้วเบื้องต้นแล้วก็คุณครูขอฝากในเรื่องของ การส่งงานนะคะให้นักเรียน อ่านรายละเอียดให้ถูกต้องนะคะนักเรียนจะได้ส่งงานครบถ้วนนะคะใน เทอมที่หนึ่งที่ผ่านมานักเรียนทำได้ดีแล้วแต่เริ่มใหม่นะคะสำหรับบางคนที่ยังคง ขาดความรับผิดชอบตรงนี้นะคะเพื่อที่จะ ทุกวิชาเลยลูกเพื่อที่จะ เลื่อนชั้นไปอยู่ระดับประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนสงสัยเรื่องใดสามารถสอบถามโดยตรงได้นะคะส่วนตัวได้หรือ ไลน์ห้อง เรียนวิชานะคะคราวนี้คุณครูขอฝากในเรื่องของงานนะคะคุณครูรับรองและเชื่อมั่นว่านักเรียนมีความรับผิดชอบ เพิ่มขึ้นแล้วเพราะนักเรียนมีประสบการณ์จากเทอมที่หนึ่งนะคะแล้วก็ให้นักเรียนกระตือรือร้นมากกว่านี้นะคะเอาใจใส่ให้มากกว่านี้แล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงที่สุดนะคะคุณครูคิดถึงนักเรียนนะคะคุณครูก็อยากให้สถานการณ์มันดีขึ้นแต่ด้วย สถานการณ์มันเป็นแบบนี้แล้วเราก็ปรับเปลี่ยนการเรียนนะคะให้ ไม่สะดุดแล้วก็การดำเนินการเรียนของเราจะได้ไม่ขาดตอนนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคนค่ะครูมั่นใจแน่นอนว่านักเรียนทำได้นะคะแล้วก็เจอกันในคลิปถัดไปนะคะเป็นคลิปการเรียนออนไลน์นะคะคลิปนี้เป็นการแนะนำวิธีการส่งงาน เนื้อหาที่จะต้องเรียนนะคะขอขอบคุณนักเรียนและก็ผู้ปกครองทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ